ธรรมสูงสุดสู่เรียบง่ายที่สุด คำถาม อยากถามว่าพระศรีอารย์ กับที่สุดแห่งธรรมแตกต่างกันอย่างไร อธิบายให้เข้าใจด้วยค่ะ คำตอบ ใครเล่าคือพระศรีอารย์ ส่องกระจกก็จะแจ้งเองขอรับ I am ที่สุดแห่งธรรมคือเราเรียนรู้วิชาจิตวิและ สามสิบเอ็ด ภพนี้ มาหนึ่งกับแสนปีครบแล้ว ยุคนี้ เราไม่ได้เกิดมาเพื่อจะต้องเรียนรู้สิ่งใดเพิ่มอีกแล้ว สำคัญที่สุดตอนนี้คือ ตื่นรู้ให้ได้ว่าเราคือใคร เมื่อรู้แล้วเราก็จะเข้าถึงการเป็นเลย I am เมื่อแจ้งจิตเราคือพระศรีอานองค์น้อย การมาเป็น I am ก็คือ การเข้าถึงธรรมที่แปลว่าหน้าที่อย่างเป็นอัตโนมัติธรรมชาติ หน้าที่ของพ่อแม่ ครู อาจารย์ เมื่อเป็นพ่อครัว I am chef ก็จะดำเนินการปรุงอาหารแบบคล่องแคล่วอัตโนมัติ เพียงโยนทุกอย่างลงหม้อ อาหารจานนั้นก็อร่อยพลัน ธรรมแห่งการเป็นพระศรีอานองค์น้อยก็เช่นกัน เปล่งแสงแห่งมหาเมตตารักไร้เงื่อนไขออกมาอย่างธรรมชาติ จากแรงบันดาลสุขจิตเดิมแท้ ก็คือการเป็น I am เพราะคลื่นพลังงานบวกแห่งแสงที่สูงสุดก็คือเราเอง เป็น God เอง I am God เป็นแสงเอง I am Light เป็นพระศรีอานเอง เป็นแสงเอง เป็นรักเอง สรุป พระศรีอานกับที่สุดแห่งธรรมก็คือ ไร้การแตกต่าง ไร้การแบ่งแยก มีแต่การแจ้งที่หลอมรวมเป็นหนึ่ง แห่งจิตมวลรวมร่วมกันก็เพียงเท่านั้น เราล่ะ เข้าถึงความเป็นพระศรีอานองค์น้อยๆ ตัวสดๆเป็นๆ ภายในจิตของเราแล้วหรือยัง คำถาม คุณนพให้คำตอบได้ชัดเจนมากค่ะ เป็นความรู้และคำตอบที่ไม่กัก ยินดีที่ได้ให้คนตื่นรู้จริงๆค่ะ ขอบคุณมากค่ะ รักไม่มีเงื่อนไขของแท้เลยค่ะ แล้วการที่ หลายที่เขาสอนให้เราแยกธาตุแยกธรรมให้เป็น ดิฉันรู้สึกว่าทำไมต้องมาแยกธาตุแยกธรรมด้วยนะ คือมันวกไปหมดเลย ดิฉันเขียนถึงตรงนี้แล้วคุณนพมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะ คำตอบ ธรรมสูงสุดคือยิ่งทำยิ่งสุข สูงสุดสู่สามัญ ความเป็นธรรมดาเรียบง่ายดั่งน้ำเปล่า จะแจ้งทุกคำตอบจากจิตภายในหาใช้ภายนอก ที่หลายที่สอนให้เราแยกธาตุแยกธรรม แยกนี้ เพื่อเห็นต้นตอแห่งอริยสัจสี่ ให้พ้นอวิชชาทั้งปวง แต่เมื่อแจ้งทั้งหมดแล้วก็ให้หลอมรวม แจ้งทุกศาสตร์ทุกเส้นทาง ล้วนคือจิตหนึ่งเดียวกันครับ โดยนพอัศวะ วันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก